ไม่ตามผม
นั่น
อ๋อนั่นไง เฮ้ย
มามาเร็วไปขุดเหมืองกันผม
เดี๋ยวมันลดมันเลื่อนรถไหมอ่ะตอนนั้น
มันคนละตัวคุณฆ่าไปแล้วผมกับตา ไป ผมไม่ไหวแล้ว
ตัวนี้มันโหดไหมอยากรู้อ่ะ
อยากได้อ่ะ โปเกมอนแบบใหม่อ่ะ
อยากได้เหรอ
เออ
ไม่เป็นไร
มันแบบ
มันสามารถช่วยคุณได้
มันมันวึ้งว้าวมากเลยอ่ะเราไม่เคยแบบแตะต้องมันมาเลยอ่ะแบบคนธรรมดาทำไม่ได้อ่ะ
โอ้ยผมจมน้ำอุ้ยโปเกมอนนี่ผลักผมลงน้ำพอดี
โอ้คุณ มันเป็นก็มันน้ำอ่ะ
แล้วทำไมต้องแล้วไปไหนอ่ะ
ไปถ้ำเดิมไง
ทำไมต้องเอียงไปทางนี้ด้วย
เขาเรียกว่าซิกแซกไงอย่างคมทางโค้ง
โอ้ยเหล็กเหล็กเหล็กโอ้ยเหล็กเหล็ก
ซิกแซกกับทางโค้ง <laughs> ไปก่อนนะเหล็กใครเหล็กมันนะ
โอ้ย โอ้
เหล็ก
ยไม่ช่วยแล้วบ๊ายบายนะไปอันนั้นไปอันไป
เหล็กเดียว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 เออไม่ใช่คุณมีโปเกมอนเทพอ่ะต้องช่วยดีช่วยร่วมร่วมกันอ่ะ
โอ้ ผมพาน้ำผมอยาก ไม่พาน้ำผมจะขุดผมเอาให้ให้ไงคุณค้าไม่เป็นอ่ะ
คุณครับครับครับอะไรนะ
คุณค้าไปนะไม่เป็นหรอ
เออครับพอไม่เป็นเหมือนครับ
เออเออ
มีเดมอนไหมเนาะ
ค้าไม่เป็นก็อย่างที่เอาอีก ไม่รู้ไม่รู้
เฮ้ยชิวเลยผมเนี่ยชิวเลยใครใครว่าผมอะเนี่ย
หูขวาด
อะไรนะแล้วคุณดีๆนะ
หูขวาด
อ๋อ
โปเกมอนลูกแม่ไปจัดการมันดิ เดี๋ยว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 
ไอ้จูจูไม่ได้นะ
บอกว่าเดี๋ยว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 
ซอมบี้เหรอ
บี้อะไรบี้อะไรบี้อะไร
ไม่ได้กดเลยจูจูอยู่ ไหนทัดอะ ทอส อืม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 
แกรู้ว่ามันจะฆ่าแล้วมันจะฆ่าแรงไหมโปเกมอนลูกแม่ช่วยเดียว
มาตายง่ายมาก
เอาตายแล้วเหรอไม่ใช่หรอกผมตายแล้ว สี่ที
กากอ่ะ
อุ้ย
อุ้ยโคเทพอยู่ใช้ได้ damage ก็ถือว่าไม่ได้นู่นอะไร
เดี๋ยวคุณมาหาผมแล้วผมได้ครบแล้ว ครบแล้ว
อยากได้แบบทีเดียวปึงปังอ่ะเหมือนพึ่งกับถือดาบ
แล้วคุณต้องการไปทำไมเราเราต้องปิดประตูบ้านเลยนะ เอาทำอะไร
อะไร
เอาทำอะไร
อะไรอะไร
อันนั้นอ่ะปุ่มอ่ะ
มันเอาไว้คราฟไงมันจะมี
ทำอะไร หอ
เวลาจะคราฟก็มันเราต้องใช้ปุ่มนั้นอ่ะ
หอ
เหมือนไม่รู้ทำอะไรเหมือนกันนะ
อ๋อไว้เปิดเอาไว้ปิดใช่ไหม
ใช่
อ๋อเหมือนโปเกมอนของจริงเลยนะเนี่ย
วัสดุผมผมผมพร้อมแล้วอ่ะเหลือแค่ไอ้นั่นแล้วอ่ะ
เฮ้ยทุกคนพัดแตก คุณพาไปไหน
มาไปไหนก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณจะนิ่งก่อนนะนั่นเดี๋ยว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 คุณ นี่นะ creeper ไม่เห็นเลย
เฮ้ย
โอ้เดี๋ยวก็ระเบิดเดี๋ยวก็
ตีมันเร็วตีมันเร็วคุณต้องตีมันเฮ้ยคุณต้องคุณจะตายอ่ะ
จริงเหรอ
ไม่ตายไม่ตายไม่ตายตีมันดิ
บ้าแต่ผม
ตีมันตีมัน
โปเกมอนผมเลือดน้อยมากเลยนะผมเห็น
ไม่เลือดไม่น้อยไม่น้อยไม่น้อยคุณอุ้ยเลือดเยอะมากเลยสำหรับคุณ ตายวันนี้แหละโอ้ยไม่ช่วยผมเลย
ช่วยเผื่อผมเหล็กอยู่นี่
คุณก็หนีอ่ะ
ก็เออไง เหล็กอะไรล่ะ
แค่ไม่ช่วยผมเลย
เออ ใช่ไง คุณอย่างผู้ช่วยนั้นที่ช่วยโอ้ทำแปลก นี่มันไม่รู้จักกันเนาะ
ไม่รู้จักเลย
เออดีแล้ว
อะไรนะ
นี่ดีแล้วไม่ต้องอยู่กับคนไม่ฉลาด
นี่นี่นี่ผมอยู่กับใครเนี่ย
อยู่คนในใจ
ว่าคนละคนแล้ว ไม่ผมเจอทระเจอ อ่า ผีเสื้อ
คุณ
ฮะ
เป็นใกล้จับตำรวจเดี๋ยวนั้นต้อง คุณปีเตอร์ แค่ฆ่าหน่อยสิจับตายแล้วนะ
แล้วคุณใช้แรงงานโปเกมอนอ่ะใช้แรงงานโปเกมอนอ่ะไม่ดีนะ
ไม่ใช่หรอก ผมไม่แค่ โปเกมอนตายแล้ว โอเค
นี่คุณสุสาจับอย่างเยอะเสียก็กดคุณเสียโปเกมอนทองมาเลย
ไม่ ไม่ไม่ต้องการอะไรสักอย่าง ไปไปฟาร์มตังกัน
เออ น้องจะไปยังไงเนี่ย
โปเกมอนโปเกมอนช่างมัน ไม่เป็นไรมันไปไหนแล้ว ก็ดีแล้วแหละมัน ลองไปดูมันนะสิ เดี๋ยวมันร้องแว้ ว้าว ว้าว มันร้อง
เขาร้องดิคนเขาร้องเหมือนอะไรสักอย่างเลยแล้วมันแมวเลย
ไม่ใช่ว่าหมา กูมันตายยัง
ยังไม่รู้
อ๋อตายแล้วปกตินะ
ไม่เห็นแล้วตายแล้วแหละคุณใช้แรงงานกันหมดแล้วก็ใช้แล้วทิ้งอ่ะ
โอเคช่างมัน
โอ้คุณ
ไปไปไปฟาร์มตังกันไปฟาร์มตังกันไปฟาร์มตังกัน
มันโปรอ่ะรู้ไหม
อุ้ยน่ารัก อุ้ยหนอนน่ากลัว
อย่าไปอย่านะเป็นคนเกมอนเดี๋ยวจะตายหนีไป
น่ารัก
หนีไป โคตรชั่ว
ก็ไปได้ไงไปฟาร์มตังอันนั้นกันมันมีหลายอันดี
เดี๋ยวสิเราไม่ทำอะไรเลย
มาอุ้ยมันจะลงรูไหมอะเราต้องอยู่ตรงนี้สิ เออคุณอ่ะหนึ่งสอง
เดี๋ยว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 
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่พร้อมเลย
ใช้ ใช้ไก่ ใช้ไก่กดได้ไหม อืมอาหารดีกว่าไป
มาหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม อุ้ยไม่ได้เจอตั้งนาน คิดถึงคิดถึง
เออคิดถึงมาก
กดจนมือชานั่นได้ ไอ้บอกนั้นลงไปในถ้ำมั่งอะ
ไม่โหลดหรอก
ลงถ้ำอยู่ใกล้ๆนี่
โคตรเหล็กเลยอ่ะ
ช่างมัน
โอ้ย โอ้อย่างบั๊ก
พอก่อนแม่มีอ่ะ พอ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 เดี๋ยวเหล็กเดี๋ยวเหล็ก
ผมกดอยู่
พอพอพอ
ผมไม่เหล็กอ่ะ
นี่เหล็กอะไรล่ะผมมาเหล็ก
<laughs> ฟองเยอะไหมโอ้
พอ
ย
บอกหยุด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 
มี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 เยอะไหมมีเยอะไหมไอ้ไอ้เยอะมั้ย
ไม่มีอะไรเยอะทุกอย่างเลยอ่ะ แต่ตังค์อะเยอะอยู่เออทำไมเรามีตังค์เยอะทำไมเราไม่ไป ขอขายของมานะ
เออเอ็มซีก็ขายเหมือนกันอ่ะ
เออ เออ เอ บี ซี ตัวนู้นก็ซื้อนะไอตัวบอสไอตัวที่มันเดินอยู่ตุ๊ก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 
มันซื้ออะไรอ่ะ
มันซื้อตังค์เนี่ยมันเอาตังค์เนี่ยไปขายไปซื้อ
มันก็เก็บตังค์อ่ะตังค์เรา
ตังค์เป็นล้านแล้ว
ไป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 
ไม่อยู่อยู่อีกในกล่องหมื่นเป็นแสน
แล้วตัวไหนที่คุณบอกมันมันมันซื้อล่ะ
ไอตัวนั้นตัวทุกตัวแหละ
มันมีเหรอไม่เชื่อ
นี่ ไอตัวนั้นที่คุณชอบฆ่าใช่ไหมคุณตีมันแล้วมันก็มีปีศาจออกมา
นั้นมันรับซื้อ
ซื้อ
คนนั้นไม่คนนั้นไม่ได้ขายของเขาซื้อของ
ขาย ขาย เขาขาย เชื่อฉัน
ไม่เชื่อ
ฉันเรียนมาไอ้เจ้า มาอีกอันหนึ่ง
ไหนไหนไหนโอ้ยเอาจริงอ่ะ
ไป อันเนี้ยอันเนี้ยดีมากเลยของที่เรากดอ่ะ
อ่าฮะฮะ ไหนไม่มีอะไรเลยมีแต่เงิน
ก็ดีแล้ว
ไม่ไม่มีก็ไม่มีโปเกมอนเลยเหรอไม่มีลูกบอลอ่ะโอ้ยค้างเลย
มันอยู่ข้างหลังผมนะ อุ้ย อุ้ยอะไรออกมาเมื่อกี้เหลืองเหลืองแดงแดงอะอะไรแดงแดงเมื่อกี้
โอ้โหอ่านอ่าน
อ๋อ
แต่ละอันดูดิมัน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 เราเราดึงมันจนแบบมันไม่มีอะไรแล้วอ่ะมันมีแต่แค่เงินกับทองอ่ะ
ลองกดไปไปไม่วันที่สุดดิ
เราดึงเฮ้ยมาแล้วสี่เกินมัน
กดไปยันวันสิ้นสุดพอพอพอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พอใจยังเอาคนเก็บของก่อนนะ
พอใจแล้ว เออไหนๆแล้วอ่ะเราก็ มาจบคลิปกันดีกว่ามะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
นานนานแล้วเนี่ย
เฮ้ยเล่นปอลูกโป่งไหมเนี่ยโอ้ยเหล็กเหล็ก
แหลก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 อ่ะทุกคนเดี๋ยวผมตัดต่อก่อนนะตอนที่ว่ามันลูกโป่งหายไปทุกคนแหละ
โอ้ยโอ้โอ้โอ้ย
เข้าใจนะ โอ้ย
โอ้ยฟองมันเยอะเกินอ้า
คุณก็หยุดดิ
ว มันมันกดเองไม่ได้ไม่กด
เดี๋ยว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 ดอกเบ้าจิก่อน
พี่เบ้า
โอ้
โอ้ย
อ๋อเรากดแล้วแต่ว่ามันยังค้างตรงที่เรากดไง
อืมขนาดเลยเหรอ
ใช่เรากดรัวเกินจนมันแหลกไงมันไปไม่ทันตอนที่เรากด
โอ
ตบแล้วตบลูก้โป่ง เอาล่ะทุกผู้ชมไหนๆฟองก็เริ่มหายไปแล้วเราก็
เฮ้ย ผมทำเบ็ดตกปลาได้ด้วยเหรอ
เบ็ดตกปลาทำได้สิ นะ
แต่เป็นการในนี้มันมันแปลกมากเลยนะคุณรู้ไหม
จบคลิปแล้วนะ เอา เอาล่ะผู้ชมวันนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้กับแมปปิกาจูนะคะใครอยากไปเล่นก็ไปโหลดกันได้นะคะ
เอาล่ะก็ขอจบคลิปเลยเอาเราไม่เราเราทำไมเราพูดสองคนนะ
จบคลิป
เฮ้ยเราแล้วเอาคุณเปิดเลยคุณพูดมั่ว
ผมก็แปลผมก็พูดถูกนะ มันเป็นสไตล์ผมเออก็สไตล์ผมไงสไตล์คุณผมว่าตอนไหน
คุณต้องพูดไม่โทร ไม่ใช่
เออผมผมไปว่าสไตล์คุณไหมไม่ว่า
ไม่ใช่คุณเข้าใจผิดแล้วเข้าใจผิดบอ
ผมพูดว่าอะไร เออผม
มันรัวเกินไปเราพูดเองก็ได้
ก็ผมพูดถูกแล้วไหมผมก็พูดถูกแล้วผมเป็นคนพูดเร็วแล้วจะเป็นยังไงผมสามารถ
ไม่ผมต้องปิดก่อนสิ ฮะ อะไรอะไร
อยากรู้ว่าคนนี้เขาขายอะไรไหมจ๊ะ ขายอะไรไหมครับ
คุณตีเข้าปิดประตูอันหน้าตาย
โอ้ย
เอาแล้วขอจบคลิปไปแล้วทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
เดี๋ยวเอาเดี๋ยวผมพูดเอ ง
โอเคอะ
ไก่ตอกก่อน เอาอยู่ดูบ้าง
โอ้ยเกิดตอกตีผม
โอเคทุกคนเราเอาแล้วเราก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้กับแมปปิ๊ก
โอ้ย